กราบสวัสดีครับ พบกับผม KoonJKK แล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกม The Forest เวอร์ชัน ศูนย์จุดสามสาม ศูนย์จุดสามสาม นั่นแหละครับ เป็นอัลฟาอยู่นะครับ ยังไม่เป็นเบต้า เนี่ยเขาบอกเลย สิบเจ็ด วัน เอ้ย seven day ไป เราไปเริ่มกันเลย Let's go <laughs> เขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกม Survival เหมือนกัน ผมก็เลยซื้อมาเล่นหน่อย อันนี้ไมค์ใหม่ ไมค์ตัวใหม่ของผมนะครับ ประมาณเกมนี้เท่าไหร่นะ สามร้อยกว่าบาทนะครับ ฮะ มาแล้ว เราอยู่บนเครื่องบิน เครื่องบินโง่ๆอีกแล้วนะครับ อืม เครื่องบินโง่ลำหนึ่ง พร้อมกับ อืม อาหาร กับใครเนี่ย ลูกเราเหรอ น่าจะลูกเรานะครับ อืม เกาะแขน ไม่ปล่อยเลยเนาะ โอ้โห อะไร เฮ้ย เฮ้ย อย่าตกใจลูก ลูกอย่าตกใจลูก ใจเย็น เออ ถือกำมือพ่อไว้ อือหือ โอ้โห โอ้โห คนปิว อือหือ รัดเข็มขัดยัง รัดเข็มขัดด้วย อือหือ อือหือ ลูก อือหือ ลูกหัวขมำ อือหือ โอ้โห โอ้โห ไม่รอด ไม่น่ารอดนะ <laughs> มึงลงขนาดนี้มึงตายแล้วล่ะ เลือดเต็ม เลือดเต็มแขนเลย What the ใคร มึงเป็นใคร เอาลูกกูมา อย่าเอาลูกกูไป เออ ใครไม่รู้ เอาลูก เอาลูกเราไป เสื้อผ้าก็ไม่ใส่แล้วนะ คนป่าหรือเปล่า อืม อันนี้ ทำไมมัน โอ้โห อันนี้รูปเรา รูป ลูกเราที่วาดไว้ ลูกที่บอกว่า พ่อฮะ พ่อฮะ เห็นรูปที่ลูกวาดไหม สวยไหมฮะพ่อ ลูกหายไปแล้ว น่าจะให้เกมนี้จุดประสงค์นี่น่าจะให้ตามหาลูกเราได้แหละครับ ไป โอ้โห มีให้เก็บเยอะเลย ผมสายโดอยู่แล้ว โดของ เซียนอยู่แล้วสำหรับผม อืม ไม่มีแล้วมั้ง ไป ไป กินอีก เออ โอ้โห ขวาน อื้อหือ แอร์โฮสเตส ตาย อุ๊ย แขนหักเหรอ หรือเปล่า แขนหัก เออ โอ้โห แขนหักเลย ไป สู่ความว่างไกลโพ้น จู้ แน่ โอ้โห เก้าอี้ก็เออ เก้าอี้มาปิวออกมาหมดเลย โอ้โห ขาดครึ่ง อืม แล้วอีกครึ่ง ครึ่งด้านหน้าหายไปไหน อืม อ๋อ เออ ตีได้นี่ ผมเห็นอะไรตีหมดครับ อันนี้ตีหมดแล้วครับ เฮ้ย ใบอะไร ใบกัญชาหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มันกระตุกแปลกๆ อ่า เอาละครับ มาต่อกันเลย ตอนนี้เรายังไม่มีจุดเซฟ โอ้โห อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง กูยังไม่ได้เซฟนะ กูบอกว่ากูยังไม่ได้เซฟ โอ้ย โอ้โห เต็มหน้ากู อืม นะฮะ คำยมคำหยาบมาหมดนะครับ เดี๋ยวพยายามจะลดคำหยาบอยู่ ไม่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  อย่าอย่าอย่า สองตัว สองรุมหนึ่งไม่ได้ มา หนึ่งหนึ่งกับกูก็ได้มา หนึ่งหนึ่งมา เฮ้ย หนึ่งหนึ่งนะ อย่า หนึ่งหนึ่ง อย่า ไม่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 เอา ไม่เอา หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ขอหนึ่งหนึ่ง ใครก็ได้มา สักตัวหนึ่ง มาเลย มาเลย นั่น มา มา กูเข้าเองก็ได้ มึงไม่มา โอ้โห โอ้โห มึงเปิดก่อนเหรอ มึงเปิดก่อน กูรู้ว่ามึงเปิด เปิดก่อนได้เปรียบ แต่กูเปิดหลังกูก็ได้เปรียบ มา กูก็ได้เปรียบว่ะ เออ กูก็ได้เปรียบว่ะ กูเปิดหลังกูก็ได้เปรียบ หัวเราะทีหลัง เสียงดังกว่า เว้ย อ้าว เออ เกือบอันเนี้ย เย้ ตอนนี้เหรอครับ รอมันเช้าอย่างเดียวอะ เฮ้ย รอมันเช้ามันก็ไม่ อันนี้ดิ <coughs> มันก็ไม่ special สิ ต้องแบบ อืม ออกไปแบบนี้หน่อย ลุ้นหน่อย มีลุ้น มีลุ้น อยู่แต่ อ๋อ อยู่ให้รอจนเช้า ใครจะไปรอเรา ตัดไม้เลย มา เรามาตัดไม้กันครับ ไฟนี่ก็ดับจัง ตัด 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 ตัดให้หมด ขนาดไมค์ใหม่เนี่ยมันเบาใช่ไหมครับ ผมรู้ว่ามันเบา ซื้อมาแล้วยังเบา โอ้ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ เดี๋ยวรอ รอจบ Forest เล่น Forest จบ เดี๋ยวซื้อไมค์จริงๆแล้วไมค์แพงๆเลย อันนี้ซื้อมา โอ้โห ซื้อมาแค่ห้าร้อย มันก็เหมือนไมค์เก่าเนาะ เดี๋ยวซื้ออันมันแพงๆขึ้นหน่อย เอาดังๆเลยใช่ไหม มาตัดไม้ ตัดไม้ ตัด อืม อื้อหือ ตัดนาน อ๋อ มาตัดสอง เสียงอะไร อย่า ไม่เอา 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 นั่นไง กูเห็นแล้ว ผมเห็นนะครับ มีตัวหนึ่ง วิ่งไปแล้ว แต่ช่างมัน อืม หน้าที่ของเราคือตัดไม้ต่อ อืม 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 ทำไมมันนานจังวะ โคตรนาน นานเกิน กินหน่อย อย่างนานนะครับ อือหือ โอ้ กว่าจะหล่น โอ้โห มาตัดสองต่อ ไป แน่ หล่นละ เออ เราสร้างบ้านเซฟก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปสร้าง ถ้าสร้างจริงๆ เดี๋ยวค่อยสร้างให้หลัง สร้างบ้านใหญ่ๆเลย ไป กดตัว บี เออ อ๋อ นี่ไงบ้าน อันนี้เลยไหม โอ้โห ใช้แปดสิบสอง เจ็ดเค แปดสิบสอง รีบไปหาทางไหน โอ้โห หมดป่าแน่เลย อ๋อ นี่สิบสามเองนะ ผมว่าสิบสามก็พอแล้ว อย่า อย่าให้มีตัวอะไรมานะ อย่านะ เออ นี่แหละ นี่ เรียบร้อย ขี้เกียจไปนู่น ตั้งตรงนู้น ตรงแคมป์ไฟมันไกลไป เดี๋ยวค่อยมาตั้งแคมป์ไฟใหม่ในนี้ ในเนี่ย ตรงแถวๆนั่นแหละ ไป เร็ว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  ทำงาน ทำงาน เสียงอะไรเนี่ย เสียงมันหอนเหรอ โอ้โห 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 มึงหอนมึงบอกก่อนก็ได้ อือหือ มึงหอนมึงบอกก่อนก็ได้ มึงบอกก่อนก็ได้ มึงบอกก่อนก็ได้ฮะ มึงบอกก่อนก็ได้นะ มึงบอกก่อนก็ได้ อืม เออ อย่า อือหือ โอ้โห เฉียด ถ้าผมไม่บังเมื่อกี้นี่โดนแน่เลยอะ มึงอย่าพึ่งดิ กูสร้างบ้านอยู่นะ มึงชอบมากวนยังอะ ฮะ มึงไม่กลัวนะ มึงเป็นตัวอะไร มึงก็มาเลยมา มา มึงมาเลย มึงมาเลยมา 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 แม่งรำคาญ มาอยู่ได้ เดี๋ยวจับเผากินเลยเนี่ย ไปไปไป โอ้โห เดี๋ยวบ้านยังไม่เสร็จสักทีเนี่ย เห็นไหม เช้าแล้วเนี่ย จะเช้าแล้ว บ้านยังไม่เสร็จเลย อ๋อ มันต้องตัดอีกหนึ่งต้น ต้นหนึ่ง อืม หรือเปล่า ใช่เหรอ เดี๋ยวลองเอาอีกสองต้นไปก่อน เผื่อมันอาจจะครบแล้ว ใช่แล้ว มันครบแล้วล่ะ ใช่ไหม มั้งนะ โอ้โห แปดสิบ สิบอยู่ สงสัยให้ตัดอีกต้นแน่นอน ไป ตัดเข้าไป ทำไมมัน frame rate มันตกจังเลย อืม ทำไมอ่ะ ผมเล่นตอนแรกก่อน ตอนที่ไม่ได้อัดคลิปนี่มันไม่กระตุกนะ frame rate มันไม่ต่ำนะ ไป ตัดเผื่อ ตัดเผื่อ ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว ชีวิตจริงนะ ชีวิตจริง เย็นแล้ว เย็นแล้ว เลิกเรียนนะครับ เลิกเรียนอะไรหรอ วันนี้มัน เฮ้ย วันนี้มัน วันศุกร์ ใช่ วันศุกร์ เจ็ด เสร็จแล้ว งอ โอ้ หัวหมุน หัวมึงหลุดเลย <laughs> น่ะ อ้าว ไปตีบ้านทำไมเนี่ย เฮ้ย เข้าบ้านไม่ได้ อืม ตกใจ อืม เอาไว้ตรงนี้ก่อน แน่ บ้านเราเสร็จแล้วครับ เข้าไปก่อน เข้าไปหน่อย เข้าไปดู อืม โล่งครับ โล่ง โล่ง มันคืออะไร เออ ไม่รู้อะ กดไปเถอะ อืม อย่า ไม่เอา ไม่เอา โอ้ย ทำไมมันมาบ่อยจัง อันนี้ part แรกอยู่นะ มึงมาแล้ว มึง มึงรีบ มึงจะรีบไปไหนฮะ มา มา save ก่อนครับ save ก่อน อ่า มีบ้าน save แล้ว นี่เลย อันแรกเลย <coughs> เมื่อกี้ผมทดลองเล่นเฉยๆ ก็เลย save มันก็เลยมีอยู่อันนึง save ทับไปเลยครับ อู้จะออกไงเนี่ย มันอยู่ด้านนอกเนี่ย เราต้องมีความกล้า ความกล้า <laughs> ทุย กล้า เออ ลุย อ่า มึงมาเลย จะหมัดจะมวยจะอะไรก็มา เนาะ ไอ้เหี้ย อื้อหือ เป็นอาหารกูเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ เอ้า ทำไมเก็บไม่ได้อะ อ่า นั่น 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 บั๊กอีก โอ้โห บั๊กอีก เต็มเหรอ สูงสุดแค่สาม เหรอ เฮ้ย อันนี้มี ใส่อีก ใส่อีก อืม อืม อ๋อ ทั้งแขน ทั้งขา ทั้งน่อง แม้แต่อันนั้นก็ไม่เว้น <laughs> ทำไมมึงกูเจอมึงบ่อยจัง มึงมีทุกที่เลยอะ เกมนี้ตัว อืม ไอเฮ่ ไอเฮ่หา หาง่าย หาง่าย ต้องเรียกว่าเฮ่นะครับ หยาบเกินไม่ดี อ่ะ ต่อไปเหรอ ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ก่อน คนป่ามันชอบขึ้นต้นไม้ แม่งเดี๋ยวเป็นจอมเปอร์ ไม่จอมเปอร์ดิ แจ็คกี้ เลฟโฟร์เดดอะ เออ กระโดดควับหน้า โอ้โห โอ้โห มึงล้างแค้นกูใช่ไหมเนี่ยที่กูฆ่าเพื่อนมึงเนี่ย โอ้โห สอง สองตัวเองนะ มึงมาล้างแค้นแล้วเหรอ เจนเจน โอ้โห มึงร้องอย่างแบบ เสียงมึงดีมาก แหละ มึงอย่ายุ่งบ้านกู มึงอย่าเข้า เอาหายหาย โอ้โห ตรงนี้ก็มี อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง กระตุกทำไม frame rate มัน อืม อย่าพึ่ง โอ้ย อย่าพึ่ง อืม ป้องกันตัวเองก่อน ไม่ไหวแล้วครับ ผมต้องใช้โมโลท็อปแล้วครับ มา มึงมาเลย มึงมาเลย <coughs> มึงมาเลย เอา ติดตัวเอง โรย โอ้โห ไม่แม่นเลย มา มา มาดิ เออ มาดิ มา ครั้งนี้โดนแน่ เห็นไหม โอ้โห ตายเลย แรงนะเนี่ย ร้ายแรง มึงมาเลย พูด โอ้ย เกือบ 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 เมื่อกี้เกือบ อ้าว ตายแล้วเหรอ มึงกระจอกจังวะ มึงกระจอกจังวะ อืม หัวหลุดเลย เอาหัวหลุดเลย เออ เนี่ยแหละ สะใจหัวหลุดเลยครับ เดี๋ยวดูมันมีอะไรอีกเยอะกว่านี้ไหม แหม มัน อื้อหือ เยอะอยู่ เยอะอยู่ อันนี้ก็ ฟู้ด อ๋อ อันนี้ small garden ที่ปลูกผักอะ พืชผัก แล้วยิ่งแรง อ๋อ คล้ายๆ คล้ายๆ ราวตากผ้าบ้านเราอะ อันนี้ water collector store ก็คือ อ๋อ เขาเรียกว่าที่เก็บน้ำ อืม ที่เก็บน้ำ อันนี้ก็ rabbit cage ก็กรง กรงไอ้เนี่ย กรงกระต่ายครับ อืม กูพากกูอันนี้เกินไปไหม เสียว เสียว อืม กูเห็นมึงอีกแล้วอ่ะ มึงมาทุกพาร์ทเลยอ่ะ มึงมาทุกที่เลยอ่ะ ผมครับที่ให้หนัง อุ้ย เมื่อกี้เห็น เมื่อกี้เห็น อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อื้อหือ นั่นไง เห็นนะ เห็น โอ้โห เมื่อไหร่มึงจะหยุดตามกูมาสักที หยุดมาสักที โอ้โห โอ้โห มึงเอาหัวหน้าเผ่ามาเลยเหรอ ใช่หัวหน้าเผ่าหรือเปล่า โอ้โห มีหัวกะโหลกด้านบนด้วย นี่ไม่ไหวมั้ง ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่เอา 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 กูขอโทษ กูขอโทษ กูไปแล้ว กูไปก็ได้ อ๋อ นี่เหรอ โอ้ย จะตก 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 เจน เจน อ๋อ นี่เหรอ บ้าน บ้านมัน ก็ว่าทำไมมันมา แต่มันมาจากทางนู้นนะ ไม่ได้มาจากทางนี้ มา กูลงแล้วนะ กูลงแล้วนะ เออ ลงละ ไปละ มึงอย่ามา กู จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้นะฮะ จังหวะนี้ โดของครับ โดของ โดของอย่างเดียว เร็วเร็วเร็ว มันมาตามมา มันไวนั่นนะ โอ้โห สามตัว โอ้แม่เจ้า อุ้ย เสียงอะไร เร็ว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 รีบเก็บของ มีอะไรเก็บไปให้หมด สายโดดแล้ว เก็บหมดอะ เฮ้ย อย่าเพิ่งมาดิ โอ้ย เชี่ย ตกใจ กูตกใจ มึงรู้ไหม กูตกใจ กูตกใจ เฮ้ย โห เมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้ตกใจ สุดยอดเลยครับ ขนาดผมไม่ตกใจง่ายนะเนี่ย อืม มึงเอ้ย พอพอ เพน หนีก่อน หนีไปไกลๆ ให้มันอันนี้ ไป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  เร็วเร็ว โอ้โห มึงดักหน้า มึงดักหลัง อย่าเพิ่งหนีใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห โอ้โห วิ่งอย่างไว วิ่งอย่างไว อืม สมละที่มึงไม่ใช่คนอ่ะ อุ๊ย ลงน้ำแล้วนะ กูทนไม่ไหว กูลงน้ำแล้ว อ่ะ มึง อ่ะ อ่ะ ตีกันอีก ตีอีก ตีให้ตายเลย อ่ะ มึงลง มึงลงน้ำได้ไหม แน่ ลงไม่ได้ กูว่าละ อ่ะ มาเลย มาเลย มา มา อ่า มึงกล้า มึงก็มาเลย อ่า ต่อยกันเอง เออ ต่อยกันเองอีก จังหวะนี้นะฮะ เพน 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 อันนี้ เพน เดี๋ยวค่อยอ้อม อ้อมขึ้นบ้าน ทางนู้น ปล่อยให้มันอยู่แถวๆนั้นก่อน เฮ้ย กูบอกว่ามึงอย่ามา โอ้โห แม่งไม่ได้โง่ว่ะ มึงมาดักอย่างนี้เหรอ ฮะ มึงมาดักอย่างนี้เหรอ ผมไม่ไหวแล้วเนอะ ผมไม่ไหวแล้วนะ โอ้โห เกือบ โอ้โห มึง มึงว้าร์ปมาหรือว่ายังไงฮะ มึงว้าร์ปของมึงมาเหรอ โอ้โห เมื่อกี้มึง มันอยู่นู่นนะ มึงมาตรงนี้เลยเหรอ ทำไงดี ทำไงดี ทำไงเหรอ ก็ลุยสิครับ ถามได้ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา โอ้ยไอเวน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 อย่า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 ไม่เอาไม่เอา โอ้ยหมดความอดทนแล้ว มันใช้โมโลท็อปเผามัน เออตีกันแหละตีกันแหละ บอกว่าตีกันไง มาผมทนไม่ไหวแล้วครับ มา มา มาอ่าโดนไปแล้วหนึ่ง เจ้าอีกตัว มากูครับรอแล้วเนี่ยอ้าวมึงหนีไปไหนฮะ ป๊อตเหรอ มากูหมดความทนแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กูหมดความอดทนแล้วเว้ย เอาไม่โดนเหรอ โอ้โห อืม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  อืม อันสุดท้ายแล้วนะถ้าไม่โดนนะ ไม่รู้จะพูดไงละ มารำคาญละ มึงมาดิมึงหนีไปไหน ฮะ มึงหนีไปไหน กูไล่ตามนะเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้ผมไล่ตามอ่ะคิดดู สองรุมหนึ่งอ่ะให้ผมไล่ตามอ่ะ มาดิ มาดิมึงไม่กลัวไม่เหรอ มึงไม่กลัวอือหือแม่นระดับเซียนขว้างขนาดนี้ไม่โดนก็ไม่รู้พูดไงละ เร็ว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 รีบขึ้นจุ๊บจุ๊บจุ๊บสไปเดอร์แมน เร็ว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 รีบ กลับบ้านกลับบ้าน อยู่ที่บ้านดีสุดใช่ไหม นี่ไม่ดีอ่ะ อ่าเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน อ่า แป๊บนึงมันมีอะไรให้กดอะไรอ่ะ เออกดเพื่อซ่อมใช่จำได้ละ อ่ะ กดตัว C save ก่อน save ก่อน อ่ะจบคลิปเลยดีกว่า โอ้ ถ้าต่อไปนะครับ จะมาทำอะไรต่อก็ติดตามชมได้นะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับและอย่าลืมกด subscribe นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ